สหกรณ์ดีๆที่ศรีสะเกษเฮ้
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราทีมงานสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ได้ลงพื้นที่มาติดตามโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกรระยะที่ 2 นะคะ ซึ่งวันนี้เราลงพื้นที่กันที่ไหนนะคะผอ
ค่ะวันนี้เราก็จะมาติดตามการดำเนินโครงการของสมาชิกสหกรณ์การเกษตรขุขันธ์นะคะ
ค่ะ
ซึ่งได้รับเงินกู้นะคะ
ค่ะ
ตามโครงการแล้วก็มีการนำมาใช้ประโยชน์ในการขุดสระ
ค่ะ ขุดสระ
ค่ะเพื่อให้มีน้ำในการประกอบอาชีพการเกษตรได้ตลอดทั้งปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวเราไปติดตามกันดูนะคะ
ค่ะ
ว่าเขาได้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ถามถึงท่านประธานนะคะว่าได้นำเงินกู้ที่ทางสำนักงานสหกรณ์จังหวัดจัดสรรให้เนี่ยทางสหกรณ์เราได้นำมาดำเนินโครงการนี้อย่างไรบ้างคะ
ก็ เท่าที่จังหวัดได้สนับสนุนมานะครับ ก็ในวงเงิน 750,000ขุดสระ9 ราย
ค่ะ
นะครับ แล้วก็เจาะบาดาล นะครับ
ค่ะ
เจาะบาดาลก็6 ราย
6 ราย
นะครับ
ค่ะ
ก็ พื้นที่ก็มีการ ปลูกผลไม้นะครับ
ค่ะ
ปลูกต้นกล้วยนะครับ ก็เป็นทำเป็นไรนาสวนผสม
ค่ะ
นะครับ ก็มีการเลี้ยงปลานะครับ
ค่ะ
ในบ่อนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ
ค่ะค่ะ ค่ะแล้วทางกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สีได้ เข้ามาแนะนำหรือว่าติดตามในการดำเนินโครงการนี้อย่างไรบ้างคะท่านผอ
ค่ะจากที่ทางกรมนะคะได้มีโครงการ ขุดบ่อไร่นานะคะ ในไร่นาของสมาชิกนะคะ
ค่ะ
ทางกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์4ก็เห็นว่าเป็นประโยชน์ต่อสหกรณ์ทุกแห่งนะคะ ซึ่งสหกรณ์การเกษตรขุขันธ์ก็เป็นหนึ่ง ในสหกรณ์ที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ก็ได้มีการนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการนะคะจัดทำแผนนะคะ ในการขอกู้เงินนะคะ มีการสำรวจ
ค่ะ
ความต้องการของสมาชิกนะคะเนื่องจากว่าจากการแนะนำส่งเสริมสหกรณ์จะเห็นได้ว่า สหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องน้ำ
ค่ะ
นะคะ ในการทำเกษตรน้ำเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะ ทำให้การเกษตรประสบความสำเร็จนะคะ ดังนั้นก็เลย นำเรื่องนี้ เข้าที่ประชุมนะคะ ซึ่งสหกรณ์ก็ มองว่าเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกนะคะ จึงได้เข้าร่วมโครงการ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการร่วมในการจัดทำแผนคำขอกู้นะคะ มีการติดตามการใช้เงินกู้ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีการลงพื้นที่นะคะ ติดตามในการใช้เงินของสมาชิกนะคะ มีการมาสำรวจว่าสมาชิกได้มีการขุด
ค่ะ
เจาะบ่อบาดาลหรือสระน้ำจริงหรือไม่นะคะ
ค่ะค่ะ
ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าสหกรณ์การเกษตรขุขันธ์ก็ได้ดำเนินงานตามโครงการและเป็นประโยชน์ต่อสมาชิกในพื้นที่จริงค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วเราก็ได้มีการร่วมกันกับกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์นะคะในการลงพื้นที่ จับพิกัดแหล่งน้ำด้วยนะคะซึ่งการจับพิกัดแหล่งน้ำนี่ก็เพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการติดตามการดำเนินงานของสมาชิกแต่ละรายนะคะซึ่งทางจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยสำนักงานสหกรณ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยได้ดำเนินการจับพิกัด เสร็จ ครบทุกแห่งแล้วนะคะซึ่งมีทั้งหมด130รายค่ะ เงินกู้ที่ได้จากสหกรณ์เนี่ยค่ะนำมาพัฒนาแหล่งน้ำยังไงบ้างคะ
ครับก็ จากที่เห็นนะครับก็คือขุดสระ
ค่ะ
ที่ได้ก็คือ น้ำในสระนะครับน้ำในสระที่ดึงมาใช้ประโยชน์ก็คือปลูกผัก
ค่ะ
สวนครัวตัวกินได้ต่างๆทั้งพืชล้มลุกแล้วก็พืช
ค่ะ ค่ะ
ไม้ยืนต้นนะครับหลายสิ่งหลายอย่างจะเห็นมะพร้าวเห็นต้น
ค่ะ
พืชเศรษฐกิจหลายอย่างที่เราปลูก
ค่ะ
พร้อมไปด้วย
ค่ะ
ทั้งต้นยูงต้นยางอะไรต่างๆคือ
ค่ะ
เห็นแล้วว่าคิดว่ามันมีค่ามากมายสำหรับเกษตรกรนะครับเรื่องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องสำคัญจริงๆนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณทางโครงการนะครับที่ให้การสนับสนุนครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยก็ได้ลืมตาอ้าปากได้มีน้ำใช้
ค่ะ
ถ้ามีน้ำปลูกอะไรก็ได้ครับปลูกอะไรก็สวยตามที่เห็นตามภาพนะครับตามที่เห็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้รับประโยชน์จริงๆตอนนี้ครับขอบคุณมากทางโครงการด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วผลผลิตที่ได้จากการดำเนินโครงการนี้อย่างข้าวโพดอย่างไรนี้ทางสมาชิกนำไปจำหน่ายด้วยไหมคะหรือว่า ปลูกไว้ กินในครัวเรือนหรือว่ามีการจำหน่ายบ้างไหมคะ
ครับ ทั้งกินทั้งจำหน่ายนะครับพอดี
ค่ะ
หมู่บ้านนี้มันเป็นหมู่บ้านใหญ่หมู่บ้านใหญ่4หมู่บ้าน
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็เส้นทางสัญจรก็ อยู่ระหว่าง ภูขันกับภูสิงห์
ค่ะ ค่ะ
ผู้คนสัญจรไปมาบางทีหลายท่านเดินผ่านมาหรือ
ค่ะ
ขี่รถผ่านมาก็เห็น พืชผักต่างๆก็มาจองไว้อย่างข้าวโพดไม่นั่นกันเลยนะครับ
ค่ะ อื
ก็ทางแล้วก็ทางในหมู่บ้านเขาก็มีการขายอยู่ตาม
ม ค่ะ
หน้าโรงเรียนต่างๆก็สถานเรื่องขายนี่ไม่เป็นห่วงครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
คนบริโภคมากพูดง่ายๆนะครับเดี๋ยวนี้คนปลูกน้อยแต่คนบริโภคนั้นมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วน้ำเนี่ยท่านบริหารจัดการยังไงคะมีการแค่ปลูกพืชผักอย่างนี้หรือว่ามีการเลี้ยงมีเลี้ยง
ทั้ง มีเลี้ยงปลาด้วยครับมีเลี้ยง
อ๋อมีเลี้ยงปลาในสระ
ในสระมีปลานะครับมีปลาทุกชนิดทั้งปลาพื้นบ้านทั้งปลาที่นิยมเลี้ยงกันนะครับตามตลาด
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ
ก็มาปล่อยแล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นปลาพื้นบ้านเรานะครับที่
อืม
จับมาแต่ทางอื่นก็มาปล่อยไว้นะครับโดยกลางคืนก็เปิดไฟให้แมลงลง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับปลาก็ได้กินตรงนั้นไป
ค่ะ
น้ำในสระนะครับก็จะได้ใช้ในการทำการเกษตรนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้ไดโว่ นะครับปั่นออกก็มีนะครับบางทีก็สูบน้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างที่จะดำนาเนี่ยก็ ใช้รถไถนะครับไม่ถึง30
ค่ะ
นาทีก็ทั่วนานะครับ
ค่ะก็คือน้ำนี้ใช้ในการทำนาได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับได้ครับได้ครับ
ค่ะ แต่ก่อนที่ยังไม่ได้รับ
โอ้
เงินกู้นี้ตรงนี้เป็นพื้นที่ยังไงคะ
มันลำบากมันลำบากครับต้องอาศัยจากน้ำไหลมาจากที่นาเขา
ไม่สามารถ อืมค่ะ
พอจากที่นาเขาเราถึงจะได้นะครับ
ค่ะ
แต่ตรงนี้เรา สำหรับของเราเองเนี่ยไปได้นะครับเข้าข้างไปได้
ค่ะ
เพราะว่าน้ำในสระก็พอใช้ในที่นาของเราในจำนวน6ไร่นี่พอครับ
อืม ค่ะ แล้วในการดำเนินโครงการมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหมคะ
ก็คงไม่มีนะครับเป็นเรื่องปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คือ
ก็ใช้ไปปีนี้เป็นปีที่ 2ทางโครงการก็เริ่มเก็บคืนเนาะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
ครับก็ได้ชำระไปแล้วนะครับงวดแรกในปีนี้นะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่หนึ่งก็คือได้ประโยชน์มากก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่มีดอกเบี้ยนะครับไม่มีดอกเบี้ยเพียงแต่คืนเงินต้นภายใน4
ค่ะใช่ใช่
ปีก็
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณทางโครงการที่การสนับสนุนมานะ
ค่ะ ก็